ค่ะกินอาหารแลงค่ะ มีต้มไก่บ้านค่ะมื้อนี้ต้มไก่ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนตำบักหุ่งผักกระถินยอดผักกระเฉดงามๆอ้วนรัวอยู่ค่ะมา กินแบบแซ่บค่ะข้าวเหนียวค่ะ แซ่บเด้น้องไก่มา
มีมาม่าเกาหลีนำครับ
อืม
ต้มเองกับมือ
คำเปิมเปิม อืม ลูกกินไหม
นี่ คำเปิมๆเลยครับ
น้องกระถินฝนตกสูบแตกนั่น
อืม
อืม อาหารประจำช่อง <laughs> อืม แซ่บครับ อืม ต้มไก่บ้านขามัน เพิ่นก็สลัดตัวเพิ่นก็เอาขาหนึ่งคือกัน อืมมาแซ่บครับเปื่อยๆ อืม
บ่ค่อยเผ็ดส่ำใด
บ่สมเนาะ ได้กินมาโดนแล้วตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งไสก็กินบ่ถูกใจคือเจ้าของตำเอง
กินล่าสุด
เนาะ
อืม
อืม น้ำต้มไก่ฮ้อนๆมากเลยค่ะเด้อ กินบ่ปากบ่ติงแล้ว อื้อหือ หิวข้าว
นี่ครับ มีมาม่าเกาหลีนำ
ปลาแดกตอน สีปลาแดกตอน ปลาแดกตอนใส่ตำบักหุ่งที่อยากกิน อืม ดิบเนี่ยเนาะขอกินแล้วมันนี่ อืม ยุบตำบักหุ่งมัน พาดคำเปิมๆ เอาบักพริกบักพริกต้มใส่กันกับ ต้มไก่ ใส่มันตัวลูก อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืมหยุดใจเลย น้ำหน้ากินข้าวกับตำบักหุ่งกับสุดยอดเลย อืม แซ่บขนาดค่ะ เอารสลูก โอ้ยแซ่บผักลูกรับเลย บักพริกเนี่ยบักพริกตำบักหุ่งเลยไข่ข้าวคำ อืม อืม อีกคำหนึ่ง เผ็ดค่ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ คำมันไงค่ะ อืม อืม ค่ะโอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายแหน๋วคนสวยด้วยค่ะ ต้มไก่บ้านค่ะตำบักหุ่งยำหลายก็กินต่อ
มาม่าเกาหลี
ครับผมผักเกษตรผักกฐินข้าวเหนียวค่ะโอเคนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ